สวัสดีค่ะ วลินทร์จินดาวงศ์ค่ะ วันนี้พิธีทำบุญฉลองประสาทปริญญา ภาควิชารัฐศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เชิญรับชมการไลฟ์สดได้เลยค่ะ
ของ มหาราชนะครับ เป็นมหาราชที่ชื่อว่าปิยะ มหาราช กู้ชาติเอาไว้ให้พวกเรา นั่นหมายความว่า ท่านทั้งหลาย ได้เข้ามาอยู่ใน มหาวิทยาลัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และก็จบปริญญาเอกอย่างสมบูรณ์ ด้วยภารกิจอันเข้มแข็ง ของนักศึกษาคณาจารย์ ฝ่ายบริหาร จึงทำให้เรามีวันนี้ จึงถือโอกาสนี้ กราบเรียน อัญเชิญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ ได้มา เป็นประธาน ดูแล นักศึกษาทุกท่าน ด้วยความเคารพรักในฐานะที่ พวกเราเป็นลูกหลานของท่าน ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ก็ผมจึงอยากจะกราบเรียนว่า ผมจะ ไม่เรียกนักศึกษาที่จบปริญญาเอก ว่าเป็นลูกศิษย์ ผมจะเรียกว่า you are my colleagues ท่านเป็นเพื่อนร่วมงานของพวกผม เพราะฉะนั้น นักศึกษาในวันนี้ก็คือ my colleagues บางคนก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ของเราด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านหลวงพ่อแดง ซึ่งเป็นตัวอย่าง อันมหาศาล ถ้าจะเปรียบเทียบก็คือ Internet of Things เป็นอินเทอร์เน็ตมหาศาลนะครับ ที่ สามารถแปลผลงานของท่าน ออกไปสู่ประชาชนและชาวโลกได้อย่างกว้างขวาง ในนาม ของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอให้ท่านภูมิใจในสถาบันแห่งนี้ ที่เราได้สำเร็จการศึกษาในวันนี้ ผมจึงถือโอกาสอวยพร อีกครั้งหนึ่ง ให้ท่านทั้งหลาย มีสุขภาพเป็นสมบูรณ์ มีจิตใจที่เรียกว่า learn to give not learn to get เรียนเพื่อที่จะให้ เรียนเพื่อที่จะตอบแทนสังคม ด้วยความรักและความปรารถนาดี ต่อท่านผู้สำเร็จการศึกษา My colleagues ทุกท่าน ขอบคุณมากครับ
ตามธรรมเนียมของหลักสูตร เมื่อ มีผู้สำเร็จการศึกษาเราจะทำบุญทุกปี ปีนี้เป็นปีที่10พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมบัณฑิตท่านมาทุกปี10 ปีต่อเนื่องท่านก็มา ตอนนี้ท่านอยู่ที่คณะมนุษยสงเคราะห์มนุษยศาสตร์ ก็ใกล้จะมาถึงเพราะฉะนั้นธรรมเนียมของเราช่วงนี้ท่านศาสตราจารย์ดร.บุญทันดอกไพศาลได้กรุณา ให้แง่คิดสรุปแล้วนะครับก็ขออนุญาตถือตามที่ท่านอาจารย์ได้กรุณา ให้แง่คิดแล้วก็ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการแสดงความยินดีจากครูบาอาจารย์ พระคุณเจ้าทางครูบาอาจารย์หลักสูตรก็ขอน้อมถวายดอกไม้ เป็นสัญลักษณ์แห่งการบูชาพระคุณเจ้านะครับบูชาสักการะพระคุณเจ้า ส่วน ดุษฎีบัณฑิตที่เป็นคฤหัสถ์ ก็ขออนุญาต มอบดอกไม้นะ แทน คำว่าขอบคุณ และแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตโอกาสนี้เลยเสร็จแล้วก็จะได้ถ่ายภาพหมู่พร้อมกันด้านหน้า เชิญดอกไม้ท่านครูบาอาจารย์ถวายพระคุณเจ้าแต่ละรูปเลยเชิญอาจารย์ทุกท่าน ถวายพระคุณเจ้าเราประเคนดอกไม้ท่านเป็นสัญลักษณ์ เชิญได้เลยครูบาอาจารย์ช่วยกันถวายดอกไม้พระคุณเจ้าทุกรูป ที่สำเร็จปริญญาเอกนะครับทุกรูปเลยองค์ไหนองค์ละรูปองค์ละดอกไม้ถวายเลยใกล้ตรงไหน ใกล้
ผู้อยู่ได้
ได้หมดได้หมด
ว่าเจตนา
แอบไป
ถวายพระครูใหม่พอดี
โตโบนิยาโมเลสักยานังนันทิวัน เอวังตวังวิจโยโหหิจยาน ละเลปรายิตาปัลลังเกสีเสปันดวิโป อภิเสเกสัมปพุทธานังอาคัม ปโมนันติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตัง ตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจา กินังกายกรรมวาจากรรมังปนัง กัมมังปณิทิเตปทัง ยินานิกัตวานลปัน อาดังกิเน สัพเพพุทธาปลาปัตตาปัจเจกา พลังอรหันตานันจะเตเจ ปันดามิสัพพะโสภวตุสัพพมังคลัง นุสัพพเนวตาสัพพพุทธา เวนัสนาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพลังลาคันตุสัพพเนวตาสัพพธัมมา นัสนาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมัง คันตุสัพพเนวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต ไม่ได้ถ่ายรูปหมู่นะถ่ายรูปหมู่ได้ยังไงเนี่ย ถ่ายรูปหมู่ได้ไหม ถ่ายรูปหมู่ไหม หลายอันนะพิเศษนะหลายอันนะหลายดอก เอาเลยเอาเลย ฮะ
ขอใหม่ครับขออนุญาต
ครับขณะนี้ก็เป็นการแสดงความยินดีกับ บัณฑิต ของภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะครับในโอกาสนี้ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุรพลสุริยพงศ์ผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษารองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกำลังเป็นผู้แทนคณาจารย์ แสดงความยินดีด้วยการมอบช่อดอกไม้ให้กับบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตทุกคนทุกสาขาของภาควิชารัฐศาสตร์นะครับ ในการนี้มี3สาขาวิชาที่เข้ามา ร่วมพิธีทำบุญฉลองรับการแสดงความยินดีของผู้บริหารหลักสูตรท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุรพลสุริยพงศ์รองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ครับในข้อสังเกตการใส่ครุยนะครับ ระหว่างนิสิตกับอาจารย์ อาจารย์จะใส่ครุยมีแถบสีชมพู4ขีดนะครับ ส่วนนิสิตนั้นจะใส่เสื้อประจำสีประจำคณะครุยประจำสีประจำคณะนะครับสำหรับ คณะสังคมศาสตร์นั้นครุยจะเป็นสีฟ้านะครับ
และก็ท่านผู้บริหาร
ถ้าด็อกเตอร์ก็จะมีแถบ
ผู้บริหาร
สีเงินแถบเงิน
ฝ่าย
3แถบ แสดงถึงปริญญาเอกครับผม
ท่านผู้สำเร็จการศึกษา
ผู้มองกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
ในนามของ ดร.ใหม่
เสร็จแล้วกล้องผมนะครับ
ทางหลักสูตรบัณฑิตศึกษา ได้จัดเพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองและแสดงความยินดีกับท่าน ในส่วนของ ในการถวาย
มองกล้องนี้ด้วยครับมองกล้องนี้ด้วยครับ
ซึ่งได้เป็นพวงมาลัยถือว่าเป็นการถวายประทีปทอง เป็น ชาชนิดหนึ่งตามหลักที่ปรากฏใน
ครับ
คัมภีร์บรรพ
ดุษฎีบัณฑิตหรือปริญญาเอกของภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์ใน
บูชาด้วยประทีป นี้ในส่วนของคารวะที่เกี่ยวก็คือ
ปีการศึกษานี้นะครับ โดยเฉพาะรุ่นที่
เป็นสัญลักษณ์
9 นี่ก็จบ
ที่
100% นะฮะ
ซึ่งในขณะนี้ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุรพล สุรพงศ์
แต่ละท่านแต่ละคนก็มี
ในฐานะที่ บริหารหลักสูตร
หน้าที่การงานเป็นส่วนใหญ่นะครับ
เป็นรองอธิการบดีฝ่ายการ
จบปริญญาโทแล้วทำงานแล้วก็มาเรียนปริญญาเอกใน
และฝ่ายการ หลักสูตรบัณฑิตศึกษา
สาขา
ภาควิชารัฐศาสตร์
วิชาในคณะสังคมศาสตร์นะครับซึ่งมี 3 สาขา
ซึ่งจากการศึกษา ของหลักสูตรก็คือหลักสูตร
ในภาควิชารัฐศาสตร์นะครับในภาค
สาขาวิชา
สาขาวิชาการจัดการพุทธก็มีทั้งพระคุณเจ้าแล้วก็คฤหัสถ์ญาติโยมก็มาเรียน
สาขาวิชา
รัฐศาสตร์
ซึ่งในวันนี้เป็นปีที่ 10 ที่ได้มีการจัด
รัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ทั้ง3สาขานั้นก็จะมี ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตเข้ามาเรียนทั้ง3สาขา
เพื่อเป็นการ
วันนี้ก็เป็น
แสดงความยินดี แสดงความ
วันที่แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งให้กับ
ชื่นชม มุ่งหาที่เป็นส่วนของตำบลนี้
บัณฑิต ครับซึ่งจะเข้ารับปริญญาในวันที่
ซึ่งเป็นการปฏิบัติตามแนวพุทธพจน์
10 ธันวาคมพุทธศักราช 2566 นี้นะครับ หลังจากพิธีแสดงความยินดีแล้ว
หลักที่พระเจ้าทรงคิดตามด้วยท่าน
ก็จะ
คือหนังสือ
ไป พิธีทำบุญ
ท่านคือ
ฉลองนะครับ
ที่พระองค์ได้ทำและ
ภาษาเราว่า
รู้
มีบุญใหญ่ต้องทำบุญลับนะครับ ได้บุญใหญ่ต้องทำบุญลับบุญกุศล
ให้มีความหมายคือพัฒนาคน พัฒนาลูกศิษย์ลูกหา ให้มีความรู้อย่างสูงสุด ซึ่งในทางความที่ถือว่ามีความรู้จนกระทั่งเป็นพระเถระ แต่ในทางโลกอาจจะสำเร็จการศึกษาขั้นสูงสุดได้คือปริญญาในระดับปริญญาเอกอย่างที่ปรากฏในขณะนี้ ซึ่งถือว่าเป็นภาพแห่งความทรงจำ เป็นภาพที่น่าชื่นชมและก็เป็นภาพที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ต่อความสำเร็จที่เกิดขึ้นต่อความสำเร็จที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นทุกท่านจึงมาร่วมกันในฐานะที่จะเป็นภาพจำและก็เป็นประวัติศาสตร์แห่งความทรงจำร่วมกัน ซึ่งในขณะนี้ทางท่านผู้บริหารคณาจารย์ มีท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุรพลสุยพรหม ท่านป๋าบุญทันหรือศาสตราจารย์ดร.บุญทันดอกไทยสงฆ์ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมานงามสนิท ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ปนดนันทิยกุล และก็ท่านรองศาสตราจารย์ดร.กิติศักดิ์สุขเหลือง ก็จะได้ถ่ายรูปเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำและก็เป็นภาพจำเก็บไว้เป็นบันทึกแห่งประวัติศาสตร์ของครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่ได้ร่วมจัดกิจกรรมในส่วนของการร่วมเฉลิมฉลองยินดีกับพระคุณเจ้า และในส่วนของผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกประจำปีการศึกษา 2566 ในช่วงนี้ขออนุญาตถ่ายรูปหมู่ ครับขออนุญาตตั้งแถวเพื่อถ่ายรูปหมู่ นะครับ